ไปดูอีกหนึ่งโครงการครับนั่นก็คือ Mono Twenty-Nine ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มนะครับเรายังคงต่อเนื่องสรรพกำลังทั้งหมดที่มีอยู่มาจัดสรรกันให้เรียบร้อย
ค่ะ
มาแพ็คกล่องมาแพ็ค Happy Box กันนะครับโดยมีทั้งผู้บริหารมีศิลปินดารามีผู้ประกาศข่าวแล้วก็พี่ๆน้องๆ Mono Twenty-Nine มาช่วยกันแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมรอรับได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้จะเป็นล็อตแรกที่จะส่งออกจากสตูดิโอเราไปถึงมือทุกท่านแล้วนะครับ คณะผู้บริหารกลุ่มบริษัทในเครือ Mono Next ครับนำโดยคุณปฐมพงศ์ศิระชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Mono Next จำกัดมหาชนและคุณปฐมนันท์พันประเสริฐ Head of สาม บี บี Giga ที วี Business บริษัท ทรี บี บี ที วี จำกัดและอีกหลายส่วนงานครับ พร้อมด้วยกลุ่มนักแสดงศิลปินผู้ประกาศข่าวแล้วก็ยังมีทีมนักบาสเกตบอลนะครับจากทีมบาสแวมไพร์บาสเกตบอลอะคาเดมี่รวมไปถึงพี่ๆน้องๆพนักงานของ Mono Twenty-Nine ครับได้ร่วมกันทำหน้าที่เป็นจิตอาสาแพ็ค Happy Box กล่องปันด้วยใจ ที่ข้างใน Happy Box เนี่ยเราก็จะบรรจุไปด้วยสิ่งของอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะข้าวสารปลากระป๋องนมกล่องยาแก้ไข้น้ำดื่มนะฮะแล้วก็มีอีกจำนวนมากทีเดียวเราบรรจุแพ็คลงใน หกพันห้าร้อย กล่องเพื่อช่วยเหลือจำนวนทั้งสิ้น หกพันห้าร้อย ครอบครัวครับที่ได้ร่วมลงทะเบียนผ่านทาง Facebook Mono ทเวนตี้ไนน์ Mono ทเวนตี้ไนน์ News แล้วก็ผ่านช่องทางของ M ไทยด้วยซึ่งการแพ็ค Happy Box นะครับก็เกิดขึ้นภายใต้มาตรการในการป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เรามีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลครับมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อผลิตภัณฑ์ในขณะที่เราปฏิบัติหน้าที่กันแล้วก็ทางไปรษณีย์ไทยนะครับจะจัดรถมารับ Happy Box ล็อตแรกในวันนี้ครับ ยี่สิบสาม กรกฎาคมแล้วก็ล็อตที่สองก็ต่อเนื่องในสัปดาห์หน้า โดยคุณปฐมพงศ์ศิระชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนกล่าวว่าทางกลุ่มบริษัทในเครือโมโนเน็กซ์ได้เล็งเห็นปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดจึงได้จัดทำโครงการโมโนทเวนตี้ไนน์ปั่นด้วยใจสร้างรอยยิ้มขึ้นมาโดยก็ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรที่อยากจะร่วมส่งต่อความช่วยเหลือไปยังผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งเราได้เปิดลงทะเบียนในช่วงระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาครับและมีผู้ที่มีความต้องการความช่วยเหลือมากถึง หกพันห้าร้อย รายจึงได้พิจารณารายได้ของรายการข่าวโมโนทเวนตี้ไนน์จากทุกช่องทางรวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทเพื่อจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคเพิ่มเติมให้ได้ตามจำนวนทั้งหมดครับ
เรื่องราวของทุกๆท่านเราก็รู้สึกว่า เราไม่อยากจะคัดเลือกใครเลยครับเราคิดว่าด้วยศักยภาพของโมโนเราต้องคัดเลือกแต่เราเราเลือกไม่ลงจริงเราทิ้งใครไม่ลงจริงครับ เราก็เลยขยาย ขยายเรื่องราวตรงนี้ด้วยการที่สอบถามพันธมิตรต่างๆว่าการที่โมโนจะขยายนะครับจำนวนเนี่ยในการที่จะแจกจ่าย Happy Box ให้กับแฟนๆที่กำลังมีปัญหานะครับประสบวิกฤตกับโควิด สิบเก้า ในการใช้ชีวิตเนี่ยเพราะว่าบางคนก็คือทั้งการดูแลครอบครัวการงานต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาไปหมดนะครับก็ปรากฏว่ามีพันธมิตรหลายท่านนะครับที่เข้าร่วมตรงนี้แล้วก็บอกว่า อยากจะช่วยเหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่ได้ผ่อนนะครับผ่อนปัญหาเนี่ยที่จะเยอะให้มันเป็นเบาลงนะครับแต่ว่าเราก็คิดว่ามันก็คงไม่สามารถจะตอบโจทย์ได้ทั้งหมดยังไงก็คงต้องสู้ๆครับแล้วก็เราคิดว่าณจุดนี้เนี่ยคงเป็นจุดหนึ่งที่เราช่วยทั้งหมด หกพันห้าร้อย รายนะครับ
หกพันห้าร้อย รายก็คือ หกพันห้าร้อย ครอบครัวที่ได้เข้ามาลงทะเบียนกับเราแต่ว่ายังมีข่าวดีนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณปฐมพงศ์เปิดเผยด้วยครับบอกว่าหลังจากนี้จะมีการต่อยอดโครงการต่างๆอีกครับเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในอีกหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นการเปิดให้เข้ามาฝากร้านฝากกิจการผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับหรือว่าทางช่อง
ค่ะ
Mono Twenty-Nine ของเราแล้วก็จะมีการจับคู่ให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ต้องการส่งมอบสิ่งของต่างๆให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งเรากำลังพิจารณาแล้วก็เตรียมแผนดำเนินการกันอยู่เดี๋ยวหลังจากนี้จะได้เห็นโครงการต่างๆต่อไปนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับบริษัทไปรษณีย์ไทยเพื่อนแท้ร่วมทางเคียงข้างคนไทยในทุกสถานการณ์ครับที่ได้เอื้อเฟื้อการจัดส่ง Happy Box กล่องปันด้วยใจโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับและก็ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนใจดีพันธมิตรใจดีทุกท่านที่ได้มีการจัดส่งเครื่องอุปโภคบริโภคมาร่วมกันสร้างรอยยิ้มมาร่วมกันสร้างกำลังใจให้สังคมไทยผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ